มาดูต่อกันครับ แม่บอกต้องฝังเลย เพราะว่าไม่งั้นมันจะ เป็นลักษณะของเขาต้องฝังเลยนะครับ แม่ขุดเลย แม่ตีเสร็จเรียบร้อยแม่ขุดฝังเลยอันนี้ให้ดูแบบใกล้ๆเลยนอนแอ่งแมงเลยครับสยบเลย แม่เขี่ยเข้าหลุมฝัง ปิดเลยครับเพื่อนๆโอ้โหดูแม่ ปึ๊บ ยังไม่ชัวร์ปั๊บ
หัวแล้วหัวมัน เหยียดนะ
แม่ขดหลุมกบฝังเลยครับ โอ้โห งูเห่าเจอแม่ไปหยุดเลย หนาวเลยครับผมนี่ยังกลัวอยู่เลยครับ <laughs> แม่ทำแบบสบายมาก โอ้ดูแม่ทำ ง่ายไปหมดครับโอ้โหงูเห่า ตายแล้ว โอ้ยผมกลัวเอง แม่บอกชิลมาก โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ดูครับ เรียบร้อยใครจะไปเชื่อครับ มันจะง่ายขนาดนี้ครับถ้ากรุงเทพนี่วิ่งกันป่าแลบทั้งกรุงเทพแล้วครับโทรเรียกตำรวจโทรเรียกหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้มาประมาณ100 คนแล้วครับถ้าอยู่กรุงเทพ โอ้อยู่นี่แม่เสียมเล่มเดียวครับจบ จอบเล่มเดียวจบเลยครับโอ้โห จบข่าวครับดูครับแม่ฝังเรียบร้อย ไม่น่าเชื่อเลยงูเห่า นี่ไม้ไผ่แม่จะวางไว้ทั่วสวนเลย16 ไร่เป็นแบบนี้ครับ นี่ผมถือมา แม่ก็จะไว้แบบ เวลามี แมลงมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่แม่ก็จะมาตี แมลงตีผึ้งตีอะไรได้หมดป้องกันได้หมด นี่แม่ก็จะมีหลายอันเลย วางอยู่ทั่วเลยไม้เล็กไม้ยาวแบบนี้ ค้ำไว้ ไม้ยาวมากป้องกันเวลาเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอก็ จะป้องกันได้เวลาไปเข้าสวนเข้าอะไรก็จะ ป้องกันไว้ก่อนใส่รองเท้าบูทแบบยาวๆครับ